ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน
First time I see in Taiwan, American Escalade.
แท็กซี่ แท็กซี่คันนี้เนาะค่ะเนาะไปสนามบินในราคาพันห้าร้อย
<laughs>
yes
I I put it inside. Yeah.
yeah
No, that car is from America. That Escalade
อ่ะ
Cadillac. Never see
เออ
in Thailand, and that's in America. That's like ninety thousand dollars. About twenty-five million baht. <laughs>
ว้าวไปกันเด้อไต้หวัน ไทเป มีโอกาสสิมาใหม่เนาะค่ะเนาะเดินทางไปสนามบินแล้วติดไฟแดงเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนกลับแล้วค่ะกำลัง
桃园机场第一航站。
ออกจากโรงแรมออกมาเนาะค่ะเนาะนั่งแท็กซี่แล้วจะไปสนามบินแต่ว่าไฟออกจากเอ่อไทเปนี่คือหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะหกโมงแลงบ้านเพิ่นก็สิห้าโมงแลงบ้านเรานั่นแหละค่ะไปฮอดบะไปฮอดสนามบินดอนเมืองก็สิประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะค่ะเนาะสวยงาม
No, we never walked this far.
เนาะ <laughs> ที่มาเราไม่เคยเดินมาไกลถึงตรงนี้นะหม้องช็อปหม้องเที่ยวหลายโพดดอกสิบมื้อนี่มีแต่ย่างกับขึ้นรถไฟแหน่มาขึ้นรถไฟตอนหลังๆสามมื้อหลังๆเนาะค่ะเนาะ สวยงาม มี เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ไต้หวันเพิ่นคอมเมนต์เด้ เพิ่นคอมเมนต์แนะนำยายเพ็ญอยู่
No, we did. We walked. That's the big thing we go shopping.
Oh yeah, we walk come here.
Yeah.
We walk far. เพิ่นแนะนำยายเพ็ญเด้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ว่ากับข้าวอยู่หม้องหั้นหม้องนี้หลาย คิดว่า เอฟ ซี คนนี้เพิ่นก็คือสิอยู่อยู่ไต้หวันตลอดเนาะค่ะเนาะ ไปพ้อคนไทยมื้อหนึ่งไปตลาดเนาะค่ะเนาะ ไปพ้อคนไทย เอ่อ ตำส้มตำ เป็นตลาดตู้ลุง เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ไต้หวันนี่มาสามสิบปีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่โดนหลายจนเพิ่นเว้าไทยบ่บ่ชัดไงค่ะทุกคน เพิ่นอยู่โดนแรงเนาะค่ะเนาะ นี่มีลูกค้ามาซื้อส้มตำเพิ่นหลายหลาย ติดไฟแดง ฮัลโหลคุณดิง โอเคปะ
Okay.
โอเค อยู่ทางทางทางด่วนเนาะค่ะเนาะ เป็นทางด่วนแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชมวิวข้างทาง ชมวิวข้างทาง กลับบ้านเราแล้ว ถึงสนามบินแล้ว ฮอดสนามบินแล้วค่ะทุกคน บ่มีแดดเลย ท้องฟ้าขาวมัว คือจั่งฝนสิตก เหมือนฝนจะตก
经常出没点，限速五十，四百公尺。两百公尺。七百公尺。
มิกเนาะ
行驶四百公尺后向左转。通过。
มาฮอดสนามบินแล้วค่ะทุกคน นี่คือสนามบิน ที่ประเทศไต้หวัน ไทเปเนาะค่ะ คนหลายแฮง คนเยอะมาก คุณทิมยางก่อนเลยกระเป๋ายายเพ็ญหนักคือกัน ของเราก็หนักว่าได้กินอีหยังเลยได้กาแฟโอวัลตินคนละแก้วเนาะค่ะเนาะกะสิหาของกินอยู่ในสนามบินนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเอเอเชียอืม
I hope we can check in. It's awful early.
We try คนหลายแฮงโอ้ยจักประเทศใดต่อประเทศใดแน่เนาะค่ะเนาะแอร์เย็นมากหนาวมากทุกคน <laughs> ตื่นแต่เช้าอยู่เด้อยายเพ็ญมื้อนี้แพ็คกระเป๋าเนาะค่ะเนาะอืมแพ็คกระเป๋าจัดกระเป๋าเบิ่งสิสิเกินบ่นี่ไม่ให้เกินยี่สิบกิโลนี่ของคุณทิมคือกันเนาะค่ะเนาะมันสิเกินบ่นี่ <laughs> เกินไหม
Yep.
โอ้ยเบิ่งตะเวนบัดนี้เขาใช้เค้กกินบ่
Can't check in until four o'clock.
What time? Two o'clock?
Four Oh,
Oh my god. <laughs>
yeah.
ยังบ่ทันได้เวลาเลยพ่อใหญ่ We we go eat somewhere up there เนาะ
Okay.
Yeah.
Let me put
Go eat first. บ่ทันได้เวลา ลงมาข้างล่างค่ะทุกคนค่ะ มาหากินข้าวแต่ว่าตอนนี้รอคุณทิมอยู่เนาะค่ะเนาะคุณทิมไปแลกเงินอยู่ ธนาคารได้นี่เวลาเหลือหลาย เวลาเหลือเยอะเลยหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะสนามบินบ้านเขาเจ้าก็ใหญ่อยู่เด้ใหญ่ร้านเขาก็นั่นก็หลายอยู่ข้างในนี่สะดวกสบายเบิ่งคนที่จะออกมาง่ายวะเนาะค่ะเนาะว้าวนั่นฮอดเลยโอ้ว้าวคุณทีมว้าว you look good <laughs> เมนูอยู่สนามบินค่ะทุกคนรอเครื่องเนาะค่ะเนาะรอเครื่องออกกินข้าวกินปลาก่อนอืมโอเคอร่อยอร่อยไปแล้วคุณทิมขึ้นมาข้างบนแล้วก็ย่างได้บัดนี้กินข้าวแล้วเพราะว่ามันยังอีกเวลาอีกหลายชั่วโมงเนาะค่ะเนาะอืมบางคนเขาเจ้าก็นั่งรอซะแล้วกันแต่คุณทิมบ่อยากนั่งหาช้อปปิ้งโอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง here looking here เนาะ <laughs> <laughs> มานั่งกับช็อปเด้อพ่อใหญ่ช็อปอย่างเดียวได้ยายเพ็ญหนักมากเลยกระเป๋ายายเพ็ญนี่ของที่ของผู้ทีมกันหนักยันเกินอยู่ดอกทุกคนยันเกินเนาะค่ะเนาะสนามบินบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อยายเพ็ญเอาบรรยากาศอยู่ในสนามบินให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะเนาะ
That's good. You can
อืม
put your pay money, put your bag in here,
อ๋ อ
and leave it so you don't have to carry.
No, we not do ค่ะดิ no
Well, I know they're all full.
ที่เป็นช่องมองฝากกระเป๋าได้นี่บ่อยากสิถือย่างเนาะค่ะเนาะในช่วงที่รอเครื่องเฮาก็ฝากได้แต่ว่าหั้งบ่ฝากดอกนี่คือชั้นสองบ้านเขาเจ้าสะอาดสะอาดเจริญเหมือนกันบ้านเฮาสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ถือว่าติดอันดับเด้ถือว่าโอเคมากเลยไงในความคิดของยายเพ็ญนะก็สนามบินนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ากับกับบ่ซ้ำสุวรรณภูมิบ้านเฮาดอกเนาะค่ะเนาะในความคิดของยายเพ็ญนะถ้าเปรียบเทียบสู่สุวรรณภูมิบ้านเฮาบ่ได้
You can buy SIM card here for Wi-Fi.
เนาะ
<laughs> Really? You don't want to do now?
<laughs> จะซื้อซิมการ์ดที่นี่ไหมสิซื้ออีหยังสิกลับบ้านล่ะพ่อใหญ่
One day, one hundred and fifty baht. Two.
No, no.
Yeah?
No. <laughs> แอร์เย็นมากหนาวกูกูดแอร์ซีอันนี้ก็หม้องฝากกระเป๋าได้เนี่ย
Eighty, eighty baht.
How much?
Eighty baht for a big one.
ว้าว แปด
For three hours.
ว้าวแปดสิบบาทคนเลยนี่หม้องฝากกระเป๋าสามชั่วโมงทุกคนค่ะนี่ในราคาแปดสิบบาท Yeah, I can sit everywhere and shopping. คนมองนางเยอะแยะพ่อไงซื้อของ ฝากกลับบ้าน
Oh, I didn't know this. I come this one.
<laughs> Yeah. เขาเจ้าก็รอ
I say free charge telephone, free Wi-Fi.
เครื่อง Yeah. Yes. เขาเจ้ารอเครื่องคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันของยายเพ็ญกับคุณทิมนี่คือหกโมงแลงพุ่นเด้เครื่องออกจากนี่หกโมงเย็นคือโรงแรมของยายเพ็ญอยู่เนี่ยเขาให้เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงไหมค่ะทุกคนค่ะสิบเอ็ดโมงเช็คเอาท์เนาะค่ะเนาะโอ้คุณนะขนมของกินของฝากโอเคป่ะคุณทิม <laughs> โอเคหนาว
No?
เนาะอำหนาวย่างไปย่างมาก็กินของว่างต่อเนาะค่ะเนาะย่างวนอยู่นี่ล่ะในสนามบินนี่ล่ะส่วนจะได้เวลาแล้วค่ะเนาะอ่ะคุณทิมคุณทิมกินแล้วลงมือแล้วเขาเจ้านั่งรอกันเต็มเลยอร่อยเนาะแซ่บปะ
Mm-hmm.
แซ่บโอเค
Very, very good.
อีทอีทโอ้คุณทิมนั่งกินขนมเค้กแล้วเนาะค่ะเนาะหาหมองนั่งหาที่นั่งเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะทุกคนท้องฟ้ามืดมัวหมดเลย but no rain เนาะ no rain come this way นั่งรอวนไปยังไม่ได้เวลาเดี๋ยวยายเพ็ญกับคุณทิมสิย่างกลับออกไปนี่เนาะค่ะเนาะย่างกลับออกไปนี่แล้วก็ขึ้นข้างบนมาตักมาท่ายเลยค่ะเด้อนี่แหละค่ะทุกคนสนามบินสนามบินที่ไต้หวันอยู่ไทเปเนาะค่ะเนาะอืม ฟังทางนี้นี่คือ ที่เขาเจ้ากำลังมาฮอดเครื่องบินเพิ่งลงเนาะค่ะเนาะนี่ เครื่องบินขึ้นเอ่อสิ landing ลง เขาเพิ่งออกจาก เครื่องกันแอร์โฮสเตส ลากกระเป๋ามา อากาศเย็นหนาวมากเลยอยู่นี่ หนาวมากเลย อยู่บ้านเฮาก็ว่าฝนตกคักเด้อยู่กรุงเทพ อยู่อำเภอบ้านยายเพ็ญก็ตกแต่ว่า บ่ฮอด บ่ฮอดบ้านยายเพ็ญว่าซั่นว่า เมื่อคืนบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตั้งแต่ยายเพ็ญมาไต้หวันสิบมื้อนี่ฝนตกอยู่บ้านยายเพ็ญนี่เที่ยหนึ่ง อืม แต่ว่าตกอยู่พยัคฆ์นะ ตกหลายเที่ยอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ฮอดบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ กูจิ้มโอเคว่าซั่น <laughs> นั่งรอบนไฟ รอโหลดกระเป๋ากับทุกคน ใกล้จะได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วบ่ายสี่โมงก็อันนี้ได้ โหลดกระเป๋าแล้วก็เข้าข้างใน ไปรออยู่ข้างใน ที่สนามบินไทเป ก่อนเนาะ ทุกคน ขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะก่อนเนาะ หลังจากที่ โหลดกระเป๋าเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยรอแต่เครื่องออกค่ะทุกคนค่ะรอเครื่องออกเนาะก่อนเนาะ ย่างหา ของฝากเนาะค่ะเนาะเอากลับบ้าน กลับประเทศไทย ของอยู่ของกิน เอ้าพรว่าจะ
Yeah.
อ๋อปลาแห้งกุ้งแห้ง ปูแห้ง มีแต่ของของแห้ง หาของฝากได้แน่แล้วค่ะทุกคนค่ะในนี่แต่ก็บางส่วนก็อยู่ในกระเป๋าแล้วค่ะเนาะซื้อจากอันหม้องแถวๆหม้องพักเนาะค่ะเนาะ ได้แน่แล้ว เบิ่งผู้ทีมสิเอาหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ มาม่า <laughs> มีมีมีมาม่า พุ่นน่ะห้าสิบเก้าบาทพุ่นเด้มาม่านี่
Not good.
<laughs> For game <laughs> Buy for game.
This too.
Buy for her try some. <laughs> Yes, really. Let me try from Taiwan. <laughs> Hundred twenty บาท ขณะนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วเนาะเนาะค่ะเนาะ พุ่นละหกโมงพุ่นละ จะได้เวลา บินเนาะค่ะเนาะได้เวลา กลับ เมืองไทย มาหลายวันมาสิบวันฮอดกับข้าว กับน้ำบ้านเฮาเด้ยายเพ็ญน่ะ แนวอื่นอ่ะบ่ได้คิดฮอดเด้ <laughs> บ้านช่องก็มีคนเบิ่งให้อยู่บ่ได้คิดอันฮอดเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดแต่อาหารการกินนี่ล่ะ <laughs> คิดฮอดส้มตำเผ็ดเผ็ดไปซั้นขนมจีนน้ำยาไปซั้นแหละยายเพ็ญน่ะ ฮอดแต่อาหาร รู้สึกว่าน้ำน้ำหนักสิลดลงอยู่เดะยายเพ็ญน่ะมาไต้หวันนี่บ่แม่นว่าสิอ้วนขึ้นเดะ ของกินบ่อึดดอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เอาบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะมันบ่ถูกปากเรานั่นล่ะค่ะทุกคน <laughs> คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรบรรยากาศอยู่ สนามบินเนาะค่ะเนาะรอขึ้นเครื่องกลับค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ รอเครื่องออก อืม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม